สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม ก็ตามที่รับปากกันเอาไว้นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง AutoCAD สองพันยี่สิบสอง กับคำสั่ง count list นะครับคำสั่งที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นเป็นคำสั่งใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามา คือคำสั่ง count list เนี่ยคือตรงนี้นะครับ จริงๆคำสั่งนี้นะครับคือการมาช่วยนับจำนวนบล็อกนะครับ มาช่วยนับจำนวนบล็อกที่เราอาจจะใส่เข้าไปในงานระบบนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันสามารถนับบล็อกได้ ดังนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นงานระบบอย่างเดียว อะไรก็ช่างที่เอามาเป็นบล็อก ตัวคำสั่ง count list เนี่ยจะสามารถนับนับได้นะครับ นับออกมาได้เป็นตาราง พูดง่ายๆก็คือเป็นกิจลักษณะกว่าที่เคยเป็นมา แต่อย่างที่ผมได้เกริ่นไปในวิดีโอตอนที่แล้วนะครับ ในวิดีโอตอนที่แล้วว่าคำสั่งในการนับบล็อกเนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อนไหม จริงๆไม่ใช่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเทียบให้เห็น ตัวโปรแกรมที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะฮะจะเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะ แล้วก็จะมี สองพันยี่สิบ ผมไม่ได้เอา ยี่สิบเอ็ด มาเทียบ ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ได้แตกต่างจาก สองพันยี่สิบ เท่าไหร่นัก ผมให้ดูว่าเวอร์ชันสองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วคำสั่ง count list ในนี้ไม่มีนะครับ count list ในนี้ไม่มี แต่ในฟังตั้งแต่เวอร์ชันก่อนๆ มันจะมีการช่วยนับบล็อกเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าก่อนที่จะมาเป็น count list เนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงมาก่อน และ count list จริงๆเนี่ยนะครับ มันดีกว่าคำสั่งการนับจำนวนอื่นๆมากน้อยขนาดไหน ผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับสองตัวอย่างก่อนที่จะไปดู count list ในเวอร์ชั่นที่ผ่านๆมานะครับ ตัวอย่างแรกก็คือการนับจำนวนโดยใช้ b count b count เป็นคำสั่งที่มีมานานแล้วนะครับ อันนี้คือตัวอย่างแรกนะจะให้ดู ตัวอย่างที่สองเป็น data extraction นะครับ ถ้าใครเคยตามตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ผมทำให้ดูไปแล้วนะฮะ ในเรื่องของ extraction ตรงนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูอีกทีนึง แล้วลองดูว่าการนับจำนวนบล็อกเนี่ย ในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง เนี่ย จากการตัดสินใจของเพื่อนๆหรือน้องๆเอง มองว่าโอเคไหมนะครับ กับการที่จะไปพร้อมในการเปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่นะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของตัวโปรแกรม สองพันยี่สิบ มาดูตัวแรกก่อน ที่เห็นอยู่ในนี้จะเป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกที่ผมเอาจากรายการประกอบแบบเนี่ยนะครับ เอามาวางใส่ มาวางใส่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้นะ ดังนั้นชิ้นงานที่อยู่ในนี้ทุกตัวที่เป็นดวงไฟ ไม่ว่าจะเป็น D line เนี่ย ดี แอล เนี่ย ดาวไลท์เนี่ยนะฮะ หรืออื่นๆเนี่ย อันนี้จะถูกทำเป็นบล็อกหมดเลยนะครับ เป็นบล็อกหมดเลย โอเค มาดูตัวแรกก่อน B เขานะครับ B เขา B เขาเนี่ย มันใช้ยังไง ง่ายๆเลยครับ น้องๆ พิมพ์ B นะครับ ที่บรรทัด command line นะครับ B นะครับ แล้วก็ C O U T จะเห็นมันจะมี B เขาขึ้นมา คลิกไปที่ B เขาเลยนะครับหนึ่งครั้ง เราคลิกไปที่ B เขานะครับหนึ่งครั้ง สังเกตที่แถบนะครับ แถบบรรทัด command line ที่เป็นแถบแสดงสถานะเนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกให้เราไปเลือกชิ้นงาน เราสามารถเลือกนะครับ เฉพาะส่วนที่เราต้องการตรวจสอบได้นะครับ หรือกด enter ไปหนึ่งครั้งเพื่อสั่งให้ในไฟล์นี้มีการนับทั้งหมดนะครับ มีการนับทั้งหมด อ่ะ ผมจะกด ผมจะคุมตัวนี้ไปนะครับ คุมตัวนี้ไปนะฮะ นี่นะครับ คลิกขวา โปรแกรมจะแจ้งออกมาแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มองจากตรงนี้เราจะไม่เห็น ถ้าน้องๆกด เอฟ สอง เนี่ยครับ มันก็จะรายงานออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เอฟ สอง เนี่ย ว่ามีสวิตช์เท่าไหร่ สวิตช์สองทางเท่าไหร่ ดาวไลท์กี่ดวงนะครับ แล้วก็แรม แอล อี ดี แปดร้อย วัตต์ หรือ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เท่าไหร่ มี B มี เอส บี กี่ตัวในนี้จะแจ้งออกมา เห็นไหมครับ เนี่ยครับ จะออกมาเป็นลักษณะนี้ นี่คือที่ไปที่มาของ B เขาหรือบล็อกเขาเนี่ย หรือนับจำนวนบล็อกนะครับ แบบนี้มันก็ใช้งานได้เหมือนกัน ก็คือการ Copy แล้วก็เอาไปวางในตารางรายการหรืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ แต่เขาไม่ได้ถูก insert เข้าไปในระบบของการสร้าง table table style เนี่ย ด้วยตัวของเขาเอง แต่ก็สามารถนับได้นะครับ อันนี้นับได้นะ น้องๆ เพื่อนๆ คนไหนที่ทำงานเกี่ยวกับงานที่จำเป็นจะต้องนับบล็อกนะครับ ใช้ B เขาได้อ่ะตัวแรกนะ มาดูตัวที่สอง อันนี้จะยาวนิดนึง ตัว Data นะครับ ผมเรียกว่าเป็นตัว Data เรียกสั้นๆแล้วกันว่าเป็นตัว Data ตัว Data เนี่ยนะครับ ก็เป็นการนับเหมือนกัน แต่จะสร้างตารางออกมานะครับ แต่ตัว Data เนี่ย มันผมก็มองว่าตัว Data เนี่ยถูกเอาไปพัฒนาเป็นไอตัว B ไอตัว count list นั่นแหละ เดี๋ยวดูแบบนี้นะครับ ขณะที่เราอยู่ในหน้าต่างนี้นะครับ น้องๆพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ Data นะครับ D A T A เนี่ยครับ จะมีหัวข้อนี้โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ Data X นี่นะฮะ extraction นี่นะครับ กดเข้าไปเลย โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาให้เห็น บางเวอร์ชั่นจะไม่เหมือนกัน บางเวอร์ชั่นอาจจะต้องไปเซฟไฟล์เก็บไว้ก่อน แต่บางเวอร์ชั่นขึ้นมานะครับ ก็ให้กด next ไปได้เลย ตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เรามาเซฟเป็นนามสกุลตัวนี้นะครับ ดี เอ็กซ์ อี เนี่ยนะครับเอาผมเซฟทับไฟล์เก่าผม ผมมี ดี เอ็กซ์ อี ตัวนี้แล้ว ผมก็เซฟทับน้องๆน้องๆก็ลองเซฟดูนะครับ ไปที่หัวข้อ document นะ หรือหรือที่ไหนก็ช่างนะครับ ผมกดเซฟทับเลย กด yes ไป จากนั้นก็กด next ไปเลยครับ สักครู่นะครับ มันก็จะโหลดข้อมูลเข้ามาก่อน อ่ะ เรามาดูกันก่อน ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะแจ้งว่ามีอะไรตัวมีอะไรอยู่ในนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทีนี้ถามว่าเราจะเอาทั้งหมดไหมไม่ไม่ได้เอาทั้งหมดแน่นอนนะครับ ก็จะเอาแค่บางตัวนะครับ อ่ะผมจะเอาอะไรบ้าง ผมเอาตัวที่ผมไม่เอาออกไปก่อนนี่นะครับ ตัวอย่างนะ ไม่เอารายละเอียดพวกนี้นะครับ ผมก็จะเอาพวก B พวก บี สอง นี่นะครับ ตัว Circle ผมก็ไม่เอา ตัวนี้ผมก็ไม่เอา ดี หนึ่ง D เอา Downline เอา G นี่นะครับ พวก จี เอฟ จริงๆ อยากจะเอาเฉพาะ ผมเอาเฉพาะที่เป็นบล็อกของ อันนี้แล้วกันนะฮะ ตัวอื่นๆไม่เอาดีกว่านะครับ ไม่เอานะ เอาผมเอาเฉพาะตัวที่เป็นบล็อกที่ผมดูไว้นะ ก็จะมีตัวนี้ไม่เอา ไม่เอานะครับ downlight เอา จี อี ไม่เอา ตระกูล G นี่ไม่เอา นะครับ จี หนึ่ง จี สอง จี สาม จี สี่ นี่ไม่เอา จี บี ก็ไม่เอา ออกไปเลย H ไม่เอานะครับ แอล ซี ดี เอา แอล ซี ดี เอา ตัวนี้มีพันหก มีหกร้อย มีพันแปด line ไม่เอา แอล พี ไม่เอานะครับ multi line ไม่เอา multi text ไม่เอา multi leader ไม่เอา นะครับ N ไม่เอา อ่ะ ไม่เอา S เอา นะครับ เอส บี เอา อันนี้ไม่เอา Text ไม่เอา จริงๆไม่เอาเยอะกว่านะ เออ ใช่ อ่ะ ออกมาแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะ ที่เอาก็มีแค่ติ๊กนะครับ จากนั้นกด next ไป ก็จะขึ้นมาที่ตรงนี้ต่ออีกทีหนึ่ง คราวนี้ผมก็ไม่เอาอะไรบ้าง ผมก็เหมือนเดิมนะฮะ จริงๆ ส่วนใหญ่ก็ในเนี้ย ก็แทบจะแทบจะไม่เอาทั้งหมดอยู่แล้ว ผมก็จะปิดออกไป ปิดออกไป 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 เหลือแค่ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ที่เอาเนี่ยนะครับ ก็จะมีแค่ตรงนี้ ดังนั้นมันก็จะมีตารางอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ จากนั้นกดปุ่ม next นะฮะ แป่งเข้าไปให้ ลองดูใหม่ เขาจะสร้างตารางมาแบบนี้ นี่นะครับ ก็จะมีที่ที่ต้องการเนี่ยก็จะมีจำนวน มี name มี block unit อันนี้ก็จะแจ้งว่าบล็อกเนี้ยมี unit เท่าไหร่ มีมีเกี่ยวกับ rotation ไหม กี่องศาอะไรต่างๆ unit factory อันนี้คือมาตรฐานทั่วไป เอาเอาหรือไม่เอาก็ได้นะตรงนี้ เช่น สมมุติว่าเฮ้ยผมไม่เอา ผมเอาแค่ชื่อกับตรงนี้ เราสามารถคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ hide column คลิกขวา hide column คลิกขวา hide column จะเหลือแค่นี้ ใช่ไหมครับ จากนั้นก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ next แล้วก็กดปุ่ม insert นี่ ตรงนี้จะเป็น insert data extraction table เนี่ยนะครับ ขึ้นไปหาตัว table ที่เรามีสไตล์ของเขาอยู่ อ่ะแล้วก็กดปุ่ม next ไปนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ อ่ะ สไตล์ที่คุณมี คุณมีเป็นสไตล์ไหน อะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้สังเกตดูว่าตัวตารางตัวนี้ที่จะถูกสร้างขึ้นมา มันจะไปอ้างอิง layer line ที่อยู่ด้านบนดังนั้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ layer ศูนย์นะ น้องๆต้องตั้งเป็น layer ศูนย์ไว้ก่อน เพราะว่าตั้ง layer ไหนไว้ ตัวตารางตัว table เนี่ย มันก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนของตรงนั้น อ่ะ ผมเอาเป็นตัวนี้ก่อนนะ อ่าจำผมจะใส่เป็นว่า ผมจะใส่เป็นหัวข้อ title ด้านบนแล้วกัน เป็นจำนวนนะครับจำนวนวัสดุนะครับจำนวนอุปกรณ์แล้วกันนะฮะจำนวนอุปกรณ์นะครับ ที่เหลือก็เอาตามที่โปรแกรมกำหนดมาให้ก่อน จากนั้นกดปุ่ม next ไป กดปุ่ม finish ไป สักครู่นะครับ มันจะให้สร้างเป็นตารางรายการออกมา อันเนี้ยผมกดซูมให้เห็นนี่นะครับ มันอยู่ข้างล่าง ฟึบ ผมขอเปลี่ยนเป็น layer ศูนย์แล้วกัน นี่นะฮะ อ่ะ โอเคนะ ผมจะขยับขึ้นมาให้เห็น ใครวางแล้วไม่เจอก็กด zoom extend ไปเลย นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ทีนี้ถามว่าซีเรียสไหมที่มันเป็นตารางรายการแบบนี้จริง ๆ ไม่ซีเรียสนะครับ เวลาเราจะเอาไปอยู่ในส่วนของแบบของเรา น้องๆดูแบบนี้ทำไมต้องไปซีเรียส เนื่องจากว่ารูปแบบของการพอร์ตงานของเราที่ผมสอนเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เราให้เป็นในส่วนของอ่า on scale อยู่แล้วนะอ่ะผมทำให้ดูนะครับ on scale ผมก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้มันเป็นเราควบคุมตัวนี้ไปก่อน แล้วก็เลือกเป็นกรุ๊ปไว้ ผมมาที่ เอ สี่ ผมใช้ เอ สี่ เลย นี่นะฮะ ซูมลงมา ไปที่ isolate คลิกไปที่ตรงนี้ คุมตรงนี้ก่อน โบ๊ะให้คลิกขวา นะครับ ปิดกิจไป ลายตา นะครับ กด zoom extend ขึ้นมา อันนี้ผมได้ title block มาแล้วนะครับ ดูนะ จากนั้น จะทำการ change space นะครับ modify change space นะครับ คลิกที่ตัวงานคลิกขวา กรอบมันจะขึ้นมาแล้ว จากนั้นลบกรอบ viewport ทิ้งไปโลดนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ขยับตำแหน่งของกรอบเนี่ยนะครับ น้องๆจะขยับไปประมาณไหนอ่ะ ให้มัน balance กันนิดนึงแล้วกันนะ นี่นะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ stretch ไอ้ตัวนี้ออกไปหน่อยนึง stretch ไม่หน่อยนะ ก็ได้เยอะอยู่ ถือว่าเยอะขนาดนี้ถือว่าเยอะนะครับ จากนั้นก็ไปที่ layout นะครับ เลือกใช้ rectangle นี่นะครับผมผมคลิกเข้าไป อ่ะ ผมลืมไปว่าตัวนี้ นี่นะครับ ไอตัวสไตล์เนี่ยผมจะต้องส่วนใหญ่จะเลือกใช้เป็น viewport นะครับ เลือกใช้ viewport ตัวนี้ก็เลือกเป็น viewport ไว้เป็น layer ใช้งานซะนะครับ นี่ฮะดันคลิกเข้าไปก็จะเป็นตัวนี้ ขยับมานิดนึง อันนี้เราต้องการที่สเกลหนึ่งต่อเท่าไหร่ เราก็เอาเท่านั้น อย่างเช่นในนี้เขาบอกหนึ่งต่อร้อยใช่ไหมครับ ก็ไปก็หนึ่งต่อร้อยนี่นะฮะ ก็จะออกมาที่ประมาณนี้ อันนี้เป็น เอ สี่ นะครับ เอ สี่ นะ อ่า ผม stand ไว้ที่หนึ่งต่อร้อยนะ เห็น เห็น เห็นแค่นี้ก็พอนะครับ คือจริงๆมันต้องอยู่ใน เอ สาม นะครับ แต่ผมเอา ผมเอาไว้ที่ เอ สี่ นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ อ่า test จากนั้นในส่วนของตัว อ่า ตารางนะครับ ผมก็จะเจาะช่องใหม่เลย ไปเจาะช่องใหม่นะครับ น้องๆจะคลิกไปที่ตรงนี้เพื่อขยับตัวอันนี้มาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือก็สร้างไว้แบบนี้ แต่ตัวที่จะเอามาสร้างใหม่เนี่ย ให้ใช้เป็น deep point ก็ได้ เพราะ deep point เนี่ยมันจะปริ้นไม่ออกนะฮะ มันจะปริ้นไม่ออก เราไม่อนุญาตให้เขาปริ้นออกมานะครับ ผมก็ไปที่สี่เหลี่ยม ผมก็คลิกไว้ตรงนี้นะครับ นี่รายการประมาณนี้นะครับ อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ คลิกไปที่ตัว isolate กด End ไป พอกด End ไปปุ๊บนะครับ ก็ซูมหาตาราง ตารางรายการเราอยู่ตรงไหนนะฮะ ตารางรายการเราอยู่ตรงนี้ นี่น้องก็เอามา นี่นะครับ ขยายมันขึ้นมานิดนึง นี่นะฮะ จากนั้นก็คลิกนอกไป พอไป preview อ่าไป test นะครับ test preview เลย print อ่ะ print เลย นี่นะฮะ อ่า update all จริงๆ จริงๆ ก็จริงๆ สั่งปริ้นไปอยู่แล้วนะครับ คือแล้วแต่สไตล์เครื่องปริ้นของใครของมันนะ ผมก็ preview ไปนะครับ นี่นะฮะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหม คือถ้าอยากจะโชว์ตัวนี้ในแบบนะครับ ถ้าอยากจะโชว์ตัวนี้ในแบบมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่คือ อ่า extract data data extract นะครับ data extract extraction มันยาวมันจะเรียกว่าเป็นตัว data เฉยๆนะครับ แบบนี้เลย นี่นะฮะ อ่ะ สรุปนะ มันก็ได้เหมือนกัน ก็ทำออกมาตัวแรกนะครับ B เขานะก็ได้นะ ตัว Data ก็ได้เหมือนกัน โอเค ทีนี้เราไปดูพระเอกในเวอร์ชันสอง สอง สอง อ่า สองพันยี่สิบสอง ของเรากันนะครับ ผมปิดออกไปนะ นะครับ กลับไปที่หน้าโมเดลซะอ่ะไปดูกันนะครับ ทีนี้น้องๆเพื่อนๆก็จะต้องมาวิเคราะห์กันแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวไหนมันจ้าบกว่ากันอ่ะมาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ไฟล์ตัวนี้แหละนะครับ ที่ทำออกมา เราไม่พูดมันเราไม่พูดถึง B เขานะ B เขาในนี้ก็มีไม่ใช่ไม่มีนะฮะก็ฟังก์ชันมันก็ใช้ได้ก็อย่างเช่น B C O U T เนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่นะครับมีเหมือนกัน แล้วก็ตัว data data นี่นะฮะมีเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่พูดถึงเพราะว่าเขามีเขา list มานะครับ มาดูกันไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีเขา list อยู่ตรงนี้อ่ะก่อนอื่นนะครับ ดูแบบนี้ก่อน ผมจะตั้งตัวนี้ไปเป็น layer ศูนย์ไว้ก่อนนะครับ ไปเป็น layer ศูนย์เดี๋ยวตัวเขา list เนี่ยนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆ เราจะไปใช้งานเขาเลยนะ มันมีบางอย่างที่มีปัญหาอยู่ เดี๋ยวผมจะมาเล่าละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันว่า ถ้าใครใช้แล้วตัวหนังสือเล็กไปตารางรายการไปคนละส่วนกัน อันนั้นไม่เกี่ยวข้องกับสไตล์ที่จะต้องตั้งค่าก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาให้ดูก่อน มาเรียกน้ำย่อยกันก่อนในตอนที่แล้วที่ผมอธิบายไว้นะครับ ว่า B เขาเป็นยังไงนะ ไปที่ view นะครับ B เขาตรงนี้เลยโบะก็ให้ B เขาจะทำการนับเลยนะครับว่าไอ้ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ผมเดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูให้ดูไอ้ตัว Data เมื่อกี้นะครับ Data มันก็จะมีการอัปเดตระบบของเขาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการอัปเดตระบบของเขาเหมือนกัน เมื่อมีการเพิ่มจำนวน เมื่อมีการเพิ่มจำนวนแบบแบบบ้านแบบแปลน แล้วมันกลายเป็นเพิ่มจำนวนของอุปกรณ์มันก็จะอัปเดตเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้โปรแกรมมันนับมันนับรวมไอ้ตัวนี้ด้วยนะ ที่เห็นอยู่ในนี้นะฮะ ถ้าสมมติว่าผมเดี๋ยวผมจะ delete ชุดนี้ออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ delete ชุดนี้ออกไปด้วยน้องๆจะเห็นว่าเอ้ยถ้า delete ออกไปแล้วจำนวนลดจริงจริงไหมอะไรประมาณนี้ อ่ะเราจะได้หน้าต่างตัวนี้ขึ้นมา หน้าต่างตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับ น้องๆ ถ้าต้องการ อันนี้คือนับจำนวนให้ละ เห็นจะเห็นว่าตอนเนี้ยคือกลายเป็น B เขาไปแล้ว ก็คือโชว์จำนวนขึ้นมา ถ้าต้องการจะให้ไปเป็น Data เลยก็กดตรงนี้เลยครับ กดตรงนี้ไปปุ๊บ แล้วคุณจะโชว์อะไร อ่ะผมโชว์ทั้งหมดก่อน ให้เห็นทั้งหมดก่อนเลยนะครับ ที่อยู่ในนี้นะ ให้เห็นทั้งหมดก่อนเลย จากนั้นกดปุ่ม insert ไป โปรแกรมจะสร้างตรงนี้ขึ้นมาครับ นี่เห็นไหมฮะ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปวางในหน้ากระดาษนะครับ ถ้าคุณตั้งค่าได้นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับ annotation scale เลยแม้แต่น้อยนะครับ คือคือ annotation scale คือตรงนี้นี่นะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ annotation scale เลยแม้แต่น้อยเอาเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง หลายคนงง มันไม่ได้เกี่ยวกับ annotation scale เลยนะครับ คือด้วยตัวของเขาเองเนี่ย โดยรูปแบบนะครับอ่ะคุณโทนแซกกลับก่อน คือโดยรูปแบบของเขาเนี่ยนะครับ ในรูปแบบของตัวนี้มันเป็นการ คือเขาจะตั้งค่า standby มาตัวนี้อยู่แล้ว มาเท่านี้อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยถามว่าคุณจะมีปัญหาในการพอร์ตแบบไหมมีแน่ถ้าคุณพอร์ตแบบในโมเดลสีดำแต่ผมไม่เคยสอนนะให้พอร์ตแบบในโมเดลสีดำนะครับ ใครบอกว่าง่ายก็พอร์ตแล้วกัน แต่ถ้าพอร์ตแบบในนี้นะครับ ในนี้นี่ในนี้นะครับอ่าผมปิดตัวนี้ไปก่อนนะ ไม่เกี่ยวเลยเราสามารถทำสเกลจะสเกลให้มันเล็กหรือมันใหญ่ได้เลยนะครับอ่ะผมสรุปก่อนนะ ตอนนี้ก็จะได้หน้าต่างตัวนี้ขึ้นมา สมมุตินะครับผม delete ตัวนี้ทิ้ง delete นี้นะครับโบกเขาให้กด delete ไปนะครับ จะเห็นว่าโดยโดยระบบของเขาเนี่ยมันจะมีลักษณะของการลิงก์ข้อมูลอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เมื่อกดอะไรต่างๆก็มันก็จะทำการอัปเดตให้ แต่ถ้าเรากดไปที่หน้าต่างตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าต่างตัวนี้นี่นะฮะนี่นะครับ คลิกขวา คือมันจะมีถ้าเป็นในส่วนของถ้าเป็นในส่วนของเวอร์ชันอ่าและถ้าเป็นในส่วนของตัว Data Extract เนี่ย มันจะมีหัวข้อ Update Table อยู่ตรงนี้ แต่ตัวเนี้ยนะครับ มันเหมือนกับ Real Time มันเหมือนกับ Real Time นะฮะอ่ะทีนี้ลองดูนะครับ ถ้าสมมติว่าผมก๊อปตัวนี้ออกไปนะครับก๊อปตัวนี้ออกไปนะครับ คือพอก๊อปตัวนี้ออกไปเสร็จปุ๊บนะครับจำนวนน้องๆดูจำนวนนะ เห็นไหมตอนนี้จำนวนมันมีอ่าน้องๆดู ดี แอล ก่อน ดี แอล มี ยี่สิบเนี่ยนะครับ คือ ดี แอล เนี่ยมันมีอยู่ยี่มันมีตอนนี้มี ยี่สิบ ตัวใช่ไหมครับ
สนใจซื้อคอร์สเรียนแบบเรียนตามวิดีโอนะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่ใช้งานในส่วนของ Lazada อยู่ก็เข้ามาที่หน้าต่างเข้ามาที่เว็บของ Lazada นะครับแล้วก็คลิกไปที่ค้นหานะครับ อาจจะพิมพ์คำว่าชุดเรียนเขียนแบบ AutoCAD นะครับ แล้วก็ไปที่ค้นหานะครับ แล้วก็สามารถจะเข้ามาที่คอร์สเรียนตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปก่อนหนึ่งครั้ง จากนั้นก็เข้าไปดูนะครับสินค้าทั้งหมดของร้านได้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดที่สินค้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลองเลือกดูว่าสนใจเป็นคอร์สเรียนตัวไหน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราสนใจคอร์สเรียน AutoCAD สองพันยี่สิบ หรือ สองพัน อื่นๆนะครับ อันนี้ก็คลิกเข้าไปที่ในส่วนของคอร์สเรียนนั้นนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับไปดูตัวอย่างวิดีโอการเรียนการสอนก่อน เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ เลื่อนเมาส์ลงมา Copy link ตรงนี้นะครับนี่นะครับ Copy link ตรงนี้ไป เอาไปวางไว้ในช่องของ YouTube จะมีวิดีโอให้เราสามารถดูได้ก่อนว่าวิดีโอการสอนเนี่ยเราถูกใจไหมเราชอบไหมถ้าชอบค่อยสั่ง สามารถดูดูหลายวิดีโอก่อนได้เลยนะครับ ก่อนที่สั่งเข้ามานะครับผมใน Shopee ก็เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆน้องๆเข้ามาใช้งานในส่วนของ Shopee ก็นะครับค้นหาชุดเรียนเขียนแบบ AutoCAD จากนั้นก็กดค้นหา ก็จะเจอสินค้านะครับใน Shopee ก็คลิกเข้าไปก่อนนะครับ หรือจะเข้าไปดูในส่วนของร้านค้านะครับ แล้วก็กดดูสินค้าทั้งหมดแบบนี้ก็ได้นะครับ เข้ามาแล้วเราก็ลองเลือกดูว่าเราชอบสินค้าตัวไหนนะครับ อย่างเช่น AutoCAD สองพันสิบแปด สอง ดี เราก็กดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปดูตัวอย่างวิดีโอการเรียนการสอนก็ Copy ตัวนี้นะครับ เข้าไปดูนะครับผม ทั้งในส่วนของ Lazada แล้วก็ในร้านใน Shopee ด้วยฝากเพื่อนๆน้องๆนะครับ คนใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผม สวัสดีครับ
อ่ะสมมติผมเพิ่มจำนวนมาใหม่ นี่นะครับ มันไม่ได้เสียเวลามากสมมติว่าผมลบทิ้งอ่ะสมมติว่าง่ายๆผมลบทิ้งนะ เมื่อกี้ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ไปที่ view แล้วก็กดตัวนี้ใหม่ กดตัวนี้ใหม่นะครับ insert มา เห็นไหมฮะ มันก็จะเพิ่มจำนวนของมันขึ้นมานะครับ มันก็จะเพิ่มเพิ่มจำนวน แต่ว่ามันจะไปลบไอ้ข้อมูลที่อยู่ในไอ้ตัวนั้นออกไป เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ ก็คือเป็นข้อเป็นข้อมูลอัปเดตขึ้นมาใหม่เหมือนกัน แต่ด้วยตัวของเขาเนี่ย สังเกตว่ามันจะไม่สามารถเข้าไปกดตรงคำว่า update table data link ได้นะครับ เป็นแบบนี้ นี่คือเขา list นะครับเขา list นะ โอเค เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะย้อนให้ ไม่น่าจะมีอะไรงงนะ ผมมาที่ตัวนี้นะครับ อ่ะผมมาที่ตรงนี้นะ แล้วก็ผมก็จะมาสร้างตัวนี้ใหม่นะครับ ไปที่สี่เหลี่ยม ผมจะมาสร้าง viewport ใหม่อีกหนึ่ง viewport อยู่ในนี้นี่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกไป ผมก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานี่นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว ต้องการใหญ่โตขนาดไหนก็ได้นะครับ ไปที่ตัวนี้กด continue ไปนะครับ preview ไปนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ตัวช่องที่สร้างขึ้นมาใหม่นี่นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้เขาเห็นก็คลิก exit ออกไปก่อน แล้วเอาตัวเขาไปไว้ใน deep point นะครับ ใน layer deep point นะ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง print ใหม่ ลอง test print ใหม่นะครับ preview deep point มันจะถูก โดยปกติด้วยตัวของมันเองเนี่ย มันจะถูกบังคับให้จริง ๆ แล้วมันจะถูกบัง มันจะไม่ให้ปริ้นออกนะครับ มันไม่ มันจะไม่ให้ปริ้นออกอ่ะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้อยู่ใน layer ศูนย์อยู่ต้องไปไว้ที่ deep point นี่นะครับ โอเค คลิกที่ตัวมันใหม่ดิ มันเปลี่ยนให้ไหมอ่ะ เป็น deep point นะ มันจะต้องปริ้นไม่ออกว่า deep point ไม่ไม่ได้ให้ให้อนุญาตในการปริ้นออกนะครับ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่นะฮะ ดังนั้นตารางจะเอาใหญ่เอาเล็กไม่ต้องไปซีเรียสเลยครับ ไม่ได้ annotation scale นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วถ้าวางตารางในหน้าต่างตัวนี้จะได้ไหม อ่าผม test ให้ดูนะครับ จะวางตารางในหน้าต่างนี้ได้ไหมซัวอยู่ตรงนี้นะอยู่ที่ view นะครับ กดตรงนี้นะ คือวางอ่ะวางได้แน่นะครับ แต่จะสเกลไหนแค่นั้นเองนี่เห็นไหมฮะ ไม่มีใครมาวางที่สเกลพวกนี้หรอกครับ เพราะว่ากระดาษที่เราทำอ่ายกเว้นคุณเขียนงานหน่วยเป็นมิลนะ ยกเว้นเขียนงานหน่วยเป็นมิลก็จะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนั้นไม่ว่ากันนะครับ ผมสรุปดีไม่ดี ดีนะครับ ดีอยู่นะครับ ในส่วนของเขา list น้องๆลองเล่นดู เริ่มจากเปิดไฟล์เปล่านะฮะมาเล่นนะครับ อย่าไปพึ่งไปหางงหางานอะไรต่างๆที่เยอะๆมาเขียนมาเขียนมาทำมันมันบางทีมันจะทำไม่ได้ เนื่องจากในเรื่องของสไตล์ของ table ของเขานะครับอ่ะจบนะ สรุปเอาละกันว่าโอเคไหม ผมจะย้อนกลับมาที่ตัว Data ตัวนี้นะครับนี่นะฮะอันนี้เป็น Data ใช้ Data ทำ คลิกไปที่ตัวงาน คลิกขวา มันจะมีคำว่าตัวนี้เลยครับ Update Data นี่นะฮะ โอเค test เลย ผมเอาตัวนี้ออก delete ทิ้งไป เอา Control Z ก่อน delete ไป เพิ่มขึ้นมา อ่ะ นี่นะครับ จาก แอล ดี เท่าไหร่ แอล ดี อยู่สาย ดี แอล อยู่สายอยู่นี่ ยี่สิบ นะครับ คลิกไปที่นี่เลย นี่นะฮะ คลิก เมื่อกี้ผมพูดผิด ผมพูดผิดนะ ขอ ขอ ขอกลับคำพูด ตรงนี้ไม่ใช่ อ่า ลิงก์ เป็น Data Link อยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Xref เมื่อกี้ผมพูดผิด ขออภัยด้วย นะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ ไปที่อัปเดต นะฮะ ปังเลย มันก็จะเปลี่ยนเลยเห็นไหมฮะ ก็จะเพิ่มจุดขึ้นมา กด Escape ออกไปก็จะเป็นแบบนี้ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ คือข้อเสียของไอตัว Data Extract คือมันจะหลายขั้นตอนเกินไปแค่นั้นเอง นะครับ น้องๆในเวอร์ชันเก่า นะครับ แต่ในส่วนของเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง มันเร็วนะ ผมบอกเลยนะว่ามันเร็ว แล้วก็อัพไม่ได้ซีเรียสตัวอัปเดตหรอก ถ้ามีการเพิ่มคุณก็ลบตารางออกไป คุณก็ลองเช็คขึ้นมาใหม่แค่นั้นเอง นะครับผมประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาให้ดู ละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าตัวสไตล์ของ Table เนี่ย สไตล์ Table ก็คือพวกนี้นะครับ นี่นะฮะ พวกนี้ มันมีผลอย่างไรกับ การสร้างตัวเขาลิสแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือ Unit นะ Unit ตรง Format เนี่ย นี่นะฮะ Unit เนี่ยก็มีผลนะ มีผลกับการทำให้ตารางมันใหญ่มันเล็กเหมือนกัน เดี๋ยวรอบหน้าจะเอามาคุยกับเพื่อนๆน้องๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ดังนั้นสรุปก็คือในเรื่องของ B เขาอ่าเวอร์ชันเก่า โอเคไหมก็โอเคนะใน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 ระดับแบบเออที่มันจะไม่มีอะไรมาให้ใช้งานนะครับสอง Data Data ผมก็ยังมองว่าเออโอเคนะ Data แต่พอมันมีเขาลิสเนี่ยอ่ะมันก็จะไวขึ้นแหละนะครับ ถูกใจคนที่อยากจะนับจำนวนบล็อก ถูกใจคนที่อยากจะนับอ่าพวกงานระบบแล้วล่ะนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเค ก็ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube หรือว่า Facebook นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกัน ส่วนใครที่สนใจจะเรียนคอร์สเรียนส่วนตัวผ่านทางระบบ TeamViewer นะสอนสอนส่วนตัวทางไกลก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไอ ดี Line A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ส่วนชุดวิดีโอการเรียนการสอนเข้าไปดูใน LAZADA แล้วก็ใน Shopee ได้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันในส่วนของตอนถัดไปนะ สวัสดีครับ
สนใจซื้อคอร์สเรียนแบบเรียนตามวิดีโอนะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่ใช้งานในส่วนของ Lazada อยู่ก็เข้ามาที่หน้าต่างเข้ามาที่เว็บของ Lazada นะครับเราก็คลิกไปที่ ค้นหานะครับอาจจะพิมพ์คำว่าชุดเรียนเขียนแบบ AutoCAD นะครับแล้วก็ไปที่ค้นหา นะครับแล้วก็สามารถจะเข้ามาที่ คอร์สเรียนตัวไหนก่อนก็ได้นะครับคลิกเข้าไปก่อนหนึ่งครั้งจากนั้นก็เข้าไปดูนะครับสินค้าทั้งหมดของร้านได้นะครับกดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดที่สินค้าทั้งหมด นะครับ แล้วก็ลองเลือกดูว่าสนใจเป็นคอร์สเรียนตัวไหนยกตัวอย่างเช่นถ้าเราสนใจคอร์สเรียน AutoCAD สองพันยี่สิบ หรือ สองพัน อื่นๆนะครับอันนี้ก็คลิกเข้าไปที่ในส่วนของ คอร์สเรียนนั้นนะครับแล้วอย่าลืมนะครับไปดูตัวอย่างวิดีโอการเรียนการสอนก่อนเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับเลื่อนเมาส์ลงมา Copy Link ตรงนี้นะครับนี่นะครับ Copy Link ตรงนี้ไปเอาไปวางไว้ในช่องของ YouTube จะมีวิดีโอให้เราสามารถดูได้ก่อนว่า วิดีโอการสอนเนี่ยเราถูกใจไหมเราชอบไหมถ้าชอบค่อยสั่งสามารถดูดูหลายวิดีโอก่อนได้เลยนะครับก่อนที่สั่งเข้ามานะครับผมใน Shopee ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆน้องๆเข้ามาใช้งานในส่วนของ Shopee ก็ นะครับค้นหาชุดเรียนเขียนแบบ AutoCAD จากนั้นก็กดค้นหาก็จะเจอสินค้านะครับใน Shopee ก็คลิกเข้าไปก่อน นะครับหรือจะเข้าไปดูในส่วนของ ร้านค้านะครับแล้วก็กดดูสินค้าทั้งหมดแบบนี้ก็ได้นะครับเข้ามาแล้วเราก็ลองเลือกดูว่าเราชอบสินค้าตัวไหนนะครับอย่างเช่น AutoCAD สองพันสิบแปด สอง ดี เราก็กดเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปดูตัวอย่างวิดีโอการเรียนการสอนก็ Copy ตัวนี้นะครับเข้าไปดูนะครับผมทั้งในส่วนของ Lazada แล้วก็ในร้านใน Shopee ด้วยฝากเพื่อนๆน้องๆนะครับคนใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผมสวัสดีครับ